แค่หนูแบบเข้ามา2ปีทุกคน หนูได้ใช้เวลา2ปีคุ้มมากๆ แบบขนาดติดช่วงโควิดด้วย เอาจริงๆ ถ้ารวมๆกันแล้วว่าหนูใช้เวลาประมาณปีนึงที่แบบได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากๆ แต่ว่าแบบพี่เขา6ปีแล้วอะทุกคน แบบ5ปีกว่า6ปีอะคือเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆ รุ่นพี่ทุกคนคือรักวงมากๆ แบบรักวงมากๆ ได้มีโอกาสคุยกับพี่เป้ แล้วก็แบบเรานั่งคุยกับเขาเราก็ยิ้มแล้วเราก็ขำไปด้วย
มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
พูดถึงแบบ คือมันก็ใกล้แบบใกล้ที่แบบว่าพี่ๆรุ่นหนึ่งจะหมดอย่างนี้แล้วใช่ไหม มันมีโมเมนต์หนึ่งที่หนูแบบมานั่งคิดกับตัวเองแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ จริงๆเข้ามาเป็น BNK มันทำให้หนูได้ลองทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็แบบจริงๆนะทุกคนแบบงานมัสลีก็คือได้ลองไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าการเข้ามาเป็น BNK แล้วเราจะได้ลองมาเป็นแม่ค้าหรือว่าแบบได้ลองมาทำอะไรของตัวเองจริงๆแบบได้แบบว่าเอาสิ่งที่เราเรียนมาทำด้วยซ้ำแบบเอากราฟิกมาทำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบได้ลองคำนวณได้ลองนู่นนี่นั่นได้แบบทำอะไรหลายอย่างมาแบบงานบางทีงานเยอะมากแต่ว่าเป็นงานที่แบบเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยได้ลองทำแล้วรู้สึกว่าแบบมันได้มากกว่าสิ่งที่เราเคยคาดหวังไว้ตอนก่อนเข้าว่าเราจะได้อะไรเงี้ยแล้วแบบมันทำให้ใจฟูมากแล้วแค่หนูแบบเข้ามา2ปีทุกคนหนูได้ใช้เวลา2ปีคุ้มมากๆแบบขนาดติดช่วงโควิดด้วยเอาจริงๆแบบถ้ารวมๆกันแล้วว่าหนูใช้เวลาประมาณปีนึงที่แบบได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากๆอะแต่ว่าแบบพี่เขา6ปีแล้วอะทุกคนแบบ5ปีกว่า6ปีอะคือเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆแบบคือแบบเขาเก่งมากแล้วก็แบบรู้สึกว่าเขาแบบได้อะไรไปเยอะมากๆแล้วก็แบบดีใจกับความสำเร็จเขาแล้วยิ่งแบบว่าเห็นพี่ๆแบบว่าไปรับปริญญากันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีใจแบบรู้สึกว่าพี่ๆแบบดีใจแทนแฟนคลับด้วยรู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนก็เติบโตมากับพี่ๆเขาตั้งแต่สมัยพี่ๆเขาแบบยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบ เราก็แบบดีใจอะเราก็ไม่รู้เราก็เหมือนไปเป็นมัมหมี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังเด็กกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบโอ้ถ้าเกิดนึกภาพเราแบบหกแบบอีก4ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยน่าจะเป็นฮูปที่ได้ทำทุกอย่างครบวงจรชีวิตแล้วแล้วก็ <laughs> แบบเขาเรียกว่าอะไรอะได้ทำอะไรครบทุกอย่างแบบที่คนที่ไม่ได้เข้ามาเป็น BNK แล้วอายุเท่าหนูเคยได้ทำอะไรเงี้ยคือคนอายุเท่าหนูที่ไม่ได้เป็น BNK ตอนนี้อาจจะแบบยังไม่เคยได้แบบมาทำบูธขายของของตัวเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่แบบ จริงเราแบบใช่รุ่นหนึ่งปูทางไว้ให้รุ่นน้องรับช่วงต่อใช่ซึ่งแบบคือรุ่นพี่ทุกคนคือรักวงมากๆแบบรักวงมากๆได้มีโอกาสคุยกับพี่เป้แล้วก็แบบเรานั่งคุยกับเขาเราก็ยิ้มแล้วเราก็ขำไปด้วยแบบคือเราแบบ enjoy มากๆเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเขารักวงมากๆเลยนะ แล้วก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกว่า แบบเราก็แบบอยากจะสานต่อให้มันดีอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆรุ่นพี่สร้างไว้ได้ดีแค่ไหนแต่ฉันก็จะสร้างสิ่งใหม่ให้ดียิ่งกว่า happy มากๆแล้วก็แบบก็จริงๆก็เข้า BNK มานานอยู่พอสมควรแล้ว แล้วก็จริงๆเราก็แบบว่าไม่ค่อยกล้าคุยกับรุ่นพี่เท่าไหร่แต่ก็แบบพอช่วงหลังๆมาเราแบบกล้าคุยกับเขามากยิ่งขึ้นเราก็รู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับเขามากๆรู้สึกแบบสนุกทุกครั้งที่คุยจะได้เห็นโอชิเบะโฮพี่เจนนิษเปล่าไม่รู้ stage วันเกิดหนูทันหรือเปล่าอ่ะเพราะว่า stage วันเกิดของแพมที่แบบเดือน7ยังเดือน7หรือเดือน6เนี่ยแหละยังไม่มีเลยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมถ้ามีก็อยากจะลองขอพี่เต็นให้มาขึ้นกับหนูเหมือนกันเพราะปีอื่นๆก็ยังขึ้นกับเพื่อนคนอื่นได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ใช่แต่ก็ไม่ได้ confirm 100% นะว่าจะได้ขึ้นกับพี่เต็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ต้องขอพี่เต็นก่อนแล้วก็ดูว่าเขาว่างไหมตรงกันหรือเปล่าหรือว่าตอนนั้นอาจจะจัดปีอาจจะเป็นจัดปีหน้าแล้วก็ได้อะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้กิจกรรมเยอะมากบอกเลยทุกคนคือหนูเห็นตารางแล้วกิจกรรมแน่นเอียดก็เตือนไว้ก่อนนะคะว่า theater อาจจะมีน้อยแล้วอะไรอย่างงี้สำหรับแบบพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าอยากมาดูก็ถ้ามีก็แนะนำเลยว่าให้รีบไปดูนะคะชอบกากากาเหรอใช่ตอนที่หนูฟังหนูแบบเห็นหน้าพี่เจนนิษลอยออกมาเลยตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยพี่เจนนิษอยากได้เพลงนี้ ใช่คิดภาพที่ BNK ไม่มีพี่เจนนิษไม่ออก <laughs> ใช่ แล้ววันนี้ได้มีโอกาสร้อง365ด้วยแล้วก็ตอนร้องอ่ะในหัวหนูก็คือมีเสียงพี่เจนิษร้องสดสวยอยู่ในหัวใช่ช่วงนี้เจอพี่เจนิษก็ไม่กล้าคุยเลย <laughs> เขิน ก็เจอแบบปะปายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยกล้าคุยแต่มีคอนเทนต์นึงอยากทำกับพี่เจนิษมากใน TikTok ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอพี่เจนิษแบบที่พี่เจนิษว่างก็จะชวนพี่เจนิษมาทำจริงเลยเธอนึกภาพไม่ออกเลยว่ารุ่นหนึ่งใช่แต่รุ่นหนึ่งไปก็ยังมีรุ่น3รุ่น2ให้ทุกคนตามนะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีรุ่น4มาให้ทุกคนตามนะคะก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเด้อแต่บอกเลยว่ามีคนเดินมาถามหนูว่าแบบ แบบคอนรุ่นหนึ่งจะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนไปจริงๆนะคอนรุ่นหนึ่งมันมีครั้งเดียวทุกคนมันมีครั้งเดียวใช่แบบมันไม่มีแล้วนะมีครั้งนี้ครั้งเดียวนะก็มากันเยอะๆนะคะคิดว่าน่าจะจัดที่ที่มันยิ่งใหญ่อยู่พอสมควรนะคะพอเห็นคอนรุ่นหนึ่งอยากเห็นคอนรุ่น3เหมือนกันนะคอนรุ่น3จริงๆเคยคุยมาแล้วค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เขาบอกว่าหรอกค่ะคือจริงๆแล้วการที่เราจะทำคอนเสิร์ตอันหนึ่งคือมันต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างเยอะมากๆอย่างเช่นแบบว่าถ้าเราทำไปแต่แฟนคลับที่ support เรายังไม่ได้เยอะมากพอก็มันก็ไม่คุ้มกับการจัดอย่างนี้เขาก็อยากให้ฐานแฟนคลับรุ่น3มันแบบว่า บึกๆอะไรอย่างงี้ก่อนใช่ก็คงต้องใช้เวลาอย่างตอนรุ่น2ก็ใช้เวลา2ปีป่ะคะใช่ก็ support แล้วก็รักรุ่น3กันเยอะๆนะคะรุ่น3ทุกคนก็อยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองกันมากๆค่ะทุกคนก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันมาโดยตลอดแล้วก็พอแบบเพื่อนๆพูดเราก็แบบไปเสนออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกๆคน support รุ่น3กันเยอะๆนะคะใช่ก็ถ้าแบบว่ารุ่น3มันแบบว่าชัดเจนแล้วแบบคน support เยอะจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคอนขึ้นมานะคะใช่ ต่อสัญญาณไหมต่อสัญญาหรือต่อสัญญาสัญญาหนูยังไม่หมดนะคะอย่าเพิ่งให้ต่อค่ะตอนนี้สัญญายังไม่หมดค่ะ <laughs> สัญญาฮุบเหลือกี่ปีอันนี้เราพูดกันเลยเหรอคะเหลือนานอยู่ค่ะก็มันผ่านมาแล้ว2ปีเกือบ3ปีก็ประมาณ2เอ้ยเหลือประมาณ3-4ปีได้ค่ะอีกนานทุกคนยังเห็นหน้าหนูไปอีกนานๆเลยเธอเห็นรุ่น4อังกระซิบหน่อยไม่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 กระซิบไม่กระซิบไม่กระซิบอะไรทั้งนั้นรุ่น4ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวหนูจะจำพี่ไว้นะ spoil น้องรุ่น4หน่อยสิไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil แต่หนูรู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่ spoil หรอกขอให้รุ่น3อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะไม่งั้นเหงาแย่เลยใช่จริงๆบอกเลยถ้าแบบว่ารุ่น3ไม่ได้มาอยู่หอด้วยกันก็คงไม่ได้รักกันขนาดนี้แล้วก็ที่เรามีหอได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่ารุ่น1รุ่น2นะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ